สวัสดีครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมจะมาแก้ไขปัญหา มะเขือยาวนะครับลูกมะเขือยาวที่เป็นแผลนะครับเป็นแผล ที่ผิวนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับแล้วจะแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็นะฮะ ครับนี่ต้นมะเขือยาวที่ผมปลูกไว้นะครับโดยมากเนี่ยเราจะเห็นนะครับไม่ว่าเกษตรกรหรือผู้บริโภคนะครับก็จะเห็นมะเขือยาวที่เป็นผิวกะกะนะครับผิวเป็นแผลเป็นตะเข็ดนะครับไม่สวยลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้เห็นไหมครับ บางทีเนี่ยนะครับลูกใหญ่แผลก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า อ่าหลายหลายเนี่ยลูกนี้ก็เป็นนะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุเนี่ยไม่ได้เกิดจากสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรนะครับหรือโดนแมลงอ่าทำลายอะไรทั้งนั้นนะครับสาเหตุก็คือเกิดจากตอนที่ลูกเขาเล็กนะครับเขาอ่าสีกับผิวใบนะครับผิวของเขาเนี่ยสีกับใบนะครับเพราะว่าช่วงที่ออกผลเนี่ยนะครับช่วงที่มีลมพัดแบบนี้นะครับ อันหน้านี้ที่มีลมนะครับเขาก็จะสีกับใบอย่างนี้นะครับทำให้เกิดเป็นแผลนะครับเกิดเป็นแผลตั้งแต่เล็กนะครับนะครับเพราะเขาอยู่ใกล้กับใบเพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับวิธีแก้เนี่ยเราต้องตัดนะครับเราต้องใช้กรรไกรหรือมีดนะครับตัดใบทิ้งนะครับตัดใบอย่างนี้นะครับทิ้งไม่ให้เขาเสียดสีนะครับ แต่งลักษณะนี้นะครับ ไม่ให้เขาเสียดสีกับลูกนะครับไม่งั้นเขาจะเกิดเป็นแผลนะครับแม้กระทั่งที่ขั้วเห็นไหมครับที่เขา เสียดสีอยู่นะครับเวลาลมพัดมาเนี่ยเขาจะเสียดสีก็จะทำให้เกิดเป็นแผลได้นะครับ ต้นอื่นก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอื่นนะครับ นะฮะ ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือ ลักษณะที่ที่เขาเสียดสีกับใบเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับใบใบล่างนี่นะครับเสียดสีเวลาที่มีลมพัดมาเห็นไหมครับเป็นแผลเป็นกะ เห็นไหมฮะเห็นแผลไหมครับ นะวิธีแก้ก็คือเราจะต้องตัดออกลูกนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ลูกนี้นะครับลูกนี้ก็ ก็มีแผลนะครับตรงนี้นะครับที่เขาเสียดสีกับใบนะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นแผลเป็นกระกะเขาเสียดสีตั้งแต่ช่วงเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ผิวสวยนะครับมะเขือยาวเราผิวสวยลูกตรงนะครับเราก็ต้องตัดออกนะครับไม่ให้เขาเสียดสีกับลูกนะครับ นะฮะ ตัดแบบนี้นะครับ ตัด ออกไปนะครับ ตัดแต่งใบไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันยังเหลือใบด้านบนที่เขาใช้สังเคราะห์แสงแล้วก็เลี้ยงลูกนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่โตหรือลูกจะไม่โตนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ลูกนี้ที่ที่เสียดสีกับใบเห็นไหม เสียดสีไปเสียดสีมาเป็นแผลแบบนี้เลยนะครับไม่ได้เกิดจากยาฆ่าหญ้าหรือแมลงทำลายนะครับไม่ได้เกิดจากแมลงทำลายแต่เกิดจากที่เขาแกว่งไปแกว่งมาเสียดสีนะครับเวลาที่มีลมนะครับเราก็ต้องตัดออกนะครับ ตัดใบออกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินตัดแต่งใบนะครับ ที่มันจะเสียดสีกับลูกที่ทำให้เกิดแผลอยู่ นะครับ อันนี้ให้ลูกนี้เห็นไหมครับ อันนี้มีการเสียดสีของใบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ใบนี้นะครับ ก็ผมต้องตัดออกนะครับ ต้องตัดแต่งออกนะครับ ต้องตัดออกลักษณะนี้นะครับ เพื่อไม่ให้อ่าเป็นแผลนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกเกิดแผลขึ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะนี้แผลอย่างนี้นะครับขอให้เกษตรกรทำแบบนี้นะครับ ลูกผิวของมะเขือก็จะสวยนะครับ ดูด้านที่ไม่ได้โดนนะครับ ไม่ได้โดนเสียดสีนะครับ เรามาดูด้านที่ไม่ได้โดนเสียดสีเห็นไหมครับ เนี่ยผิวจะสวยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าโดนมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในไร่ผมตอนนี้แมลงเต่าทอง เริ่มมาแล้วนะครับ แมลงเต่าทองซึ่งเป็นศัตรูธรรมชาติของพวกเพลี้ยอ่อนนะครับ พวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟนะครับ ที่มาแสดงว่าถ้าเราเจอแมลงเต่าทองลักษณะนี้นะครับ อ่ามันก็จะมีเพลี้ยอ่อนที่มาอยู่ ใต้ใบลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำในเรื่องของ อ่าแมลงเต่าทองนะครับ ที่มันมีประโยชน์ที่ช่วยกินเพลี้ยอ่อนในแปลงมะเขือนะครับ